น้ำหนึ่งก็ได้เลย นะฮะครีมาจะขึ้นเลยทันที จัดเต็มครับเช้านี้
สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟนะครับสวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 31 กรกฎาคม 2566 ครับวันสุดท้ายของเดือนกรกฎาแล้ว นะครับโอเคครับเช้านี้หัวกลมตื่นมาพร้อมกับ ความชุ่มชื้นนะครับเมื่อคืนฝนตกเมื่อคืน ก็อากาศเย็นสบายครับยามเช้าเช้านี้เรามาดริปกาแฟกันโดยก่อนครับผมจะใช้ขวดดริปนะครับแล้วก็กาแฟที่ใช้เป็นของ ห้วยขาแข้งนะครับกาแฟนกแก๊กนะครับโอเคขั้นแรก ต้มน้ำแล้วแล้วก็รอ ต้องใส่ใบเอิ๊กอาร์คลงไปหน่อย โอเค ใบเอิ๊กอาร์คครับใส่ลงไปในกาแฟนะใส่ลงไปในน้ำที่ต้มนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ โอเคครับช่วงนี้ก็มา ตวงกาแฟบดกันดีกว่าครับ นกแก๊กนะครับของห้วยขาแข้ง เป็นกาแฟ เรน นะครับระหว่างสายพันธุ์พม่ากับสายพันธุ์ไทย โอเคครับเดี๋ยวสักครู่เราบดกาแฟแล้วเรามาดริปกันสักครู่ เราได้กาแฟมาแล้วนะครับก็สีสวยงามครับ ใส่ ที่บดครับ บดกาแฟกันสักครู่ครับ เวลารอบดกาแฟนะครับเรามาดูอาหารเช้ากันหน่อยโอ้โหเช้านี้ผมมี พับด้วยแล้วก็มีครัวซองด้วยโอ้โหคุณนายอิ๋วผมนี่ สุดยอดจริงเลยครับรอกาแฟกันนะครับสักครู่ ได้กาแฟมาแล้วนะครับ ใส่กาแฟลงใน กาดริปเราได้เลยครับ ขวดดริปนะครับยามเช้าเขย่ากาแฟนิดนึง เดี๋ยวรอน้ำเอิ๊กอาร์กเดือดครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับน้ำเอิ๊กอาร์กเดือดเราก็บลูมกาแฟกันครับ30 วินะครับให้กาแฟมัน ได้คายแก๊สออกมา โอเคหลังจากผ่านไป30 วินะครับเราก็มาน้ำหนึ่งกันได้เลย นะฮะครีมาจะขึ้นเลยทันที จัดเต็มครับเช้านี้ โอเค สักครู่นะครับ น้ำสุดท้ายนะครับ หอมกรุ่นเลยครับ กาแฟนกแก๊กยามเช้า เรียบร้อยครับ เดี๋ยวกาแฟลงหมด แล้วเรามาทานกันไป มาทานกาแฟกัน หัวกลมชงกาแฟครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ว่าผมจะชงกาแฟอยู่ที่ไหน สวัสดีครับ เก๊กนะครับ